โอ้โหรถมือสองครับล้อมือสองเป็นไงนะครับล้อแม็กสามล้อนะครับล้อกระทะล้อหนึ่งนะอัปเดตรถเข้าใหม่กับจ่าเข้มรถซิ่งครับตอนนี้เป็นรีโว่ สองจุดสี่ J ปี สองพันสิบหก นะครับอันนี้เป็น J พัท J บวกนะฮะรองจากตัว E นะ สี่แสนหกหมื่น บาทนะครับหลายคนมีคำถามว่า สี่แสนหกหมื่น ขายแบบนี้เหรอก็ขายแบบนี้แหละครับผมแต่ไม่ใช่สภาพนี้นะฮะรถเดิมๆนะฮะไม่ได้มีการล้างนะฮะออกจากร้านรับรองใหม่แน่นอนครับร่องรอยต่างๆเดี๋ยวมันหายไปนะครับขอขายเดิมๆนะผ่อนประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาทนะครับนี่ภายในไม่มีการดูดฝุ่นครับมาเลยรีวิวเลยนะครับใหม่จวดแน่นอนไมล์แปดหมื่นเกียร์ธรรมดาห้าสปีดนะครับแท็กเปิดได้ นี่เลยครับใหม่กว่านี้ก็ไม่มีครับผมนะต้องไปศูนย์นะ <laughs> นะเข้าปุ๊บนะรีวิวเลยครับอ่าร่องรอยต่างๆนะครับแบบนี้นะครับเป็นเรื่องธรรมดาของรถมือสองนะฮะจะให้ใหม่ป้ายแดงก็เป็นไปไม่ได้นะครับกระบะใช้งานมาบ้างเล็กน้อยนะครับเม็ดอาร์คยังคงอยู่นะครับท้ายสวยๆนะอันนี้ใช้เชื้อเพลิงครับดีเซลนะครับโอเคนะ อ่าเปิดไม่ต้องเปิดปิดตั้งมันนะครับนี่รอยเห็นไหมเนี่ยเดี๋ยวจัดการให้นะครับอ่าก็ให้ดูว่าเฮ้ยเราซื้อรถมาเนี่ยครับเป็นแบบไหนนะฮะมีการชนหนักมาไหมนะครับมีอะไรไหมให้ดูพร้อมกันเลยครับใครที่มั่นใจหรือว่าอยากได้สนใจเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปครับโทรหรือ add ไลน์เข้ามาครับเดี๋ยวจ่าเข้มจัดให้รับรถแน่นอนแจ๋ว